มาครับทุกคน วันนี้มาเอาพ่อปลาขึ้นจากเลี้ยงลูกนะ ผมย้ายลูกปลามาพร้อมพ่อปลานะ ก็จะให้พ่อปลาอยู่กับลูกปลาเป็นเวลา 15 วันเลยนะ ให้พ่อปลาคอยดูแลเรื่องศัตรูที่จะมาทำร้ายลูกปลานะ ไม่ว่าจะเป็นแมงปอน้ำหรือยุงลาย ถ้ามีพ่อปลาอยู่ด้วยก็อุ่นใจเลยนะ วันนี้ลูกปลาอายุได้ 15 วันแล้ว ตัวก็เริ่มโตขึ้นมากเลย พวกยุงลายหรือแมงปอน้ำก็ไม่สามารถทำร้ายลูกปลาได้ละ ผมก็จะต้องเอาพ่อปลาขึ้นนะ เพื่อที่จะเตรียมขุนอาหารพ่อปลาอีกครั้งหนึ่งเตรียมเพาะรอบ2ต่อนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องใช้พ่อปลาก็สามารถทิ้งพ่อปลาอยู่กับลูกได้เป็นเดือน2เดือนได้เลยนะ ไม่ต้องเอาขึ้นด้วยนะ วันนี้ก็หมดหน้าที่พ่อปลาที่จะดูแลลูกแล้วนะ ผมก็ต้องตักพ่อปลาขึ้นทั้งหมด4บ่อเลยนะ และผมก็ต้องเลี้ยงอาหารลูกปลาวันละ1มื้อนะ ถ้าเป็นลูกไลก็เลี้ยง1วันเว้นไปสัก2วันแล้วให้อีกหนนึงก็ได้นะ เพราะว่าลูกไลที่เราให้ไว้ เขาก็จะอาศัยอยู่ในบ่ออนุบาลได้ 1-2 วันเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นพวกเต้าหู้ไข่หรือไข่ตุ๋นที่บดละเอียดละเอียดลูกปลา15วันก็กินได้นะ อาหารพวกนี้ก็ควรที่จะให้ลูกปลาทุกวันนะ แต่ให้ในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียได้นะ และหลังจากนี้ผมก็ต้องคอยเติมน้ำให้เต็มกระมังนะ ก็ยังไม่เปลี่ยนน้ำนะ จนฝ่าลูกปลาจะอายุได้1เดือนเลยนะ แต่ถ้าน้ำเน่าเสียจริงๆ เราก็ต้องหาวิธีเปลี่ยนที่ไม่ให้ลูกปลาเราบอบช้ำมากจนเกินไปนะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแลเรื่องอาหารได้ดี รับรองว่าน้ำไม่เน่าแน่นอน เพราะเราเลี้ยงในกระมังที่ค่อนข้างใหญ่ ใส่น้ำได้เยอะ เปอร์เซ็นต์การรอดของลูกปลาก็จะดียิ่งขึ้นไป ถ้าน้ำเราดี อาหารเรามีให้ลูกปลากิน รับรองว่าลูกปลาเรารอดเยอะแน่นะทุกคน